โอ๊ย อีนั่น มึงเล่นบ้าอย่างเนี่ย
โอ้ยหยอกเล่นซื่อๆเมื่อคืนมันสิตกใจห้องดังปะนี่
กูเฮ็ดงานอยู่ดีนะหัวหน้าบ่อยู่คันสั่นนี่กูถูกด่าแท้ๆแฮ่งถือเพลงเร่งอยู่
โอ้โอ้ยอย่าเครียดเด้ออย่าเครียดเด้อ
เออ แล้วมึงมีหยังกับกู
โอ้พอดีว่ากูได้ยินข่าวว่ามึงสิลางานกลับบ้านอยู่นานบ่ กูกับน้าหวดกำลังว่าสิไปนานพอดีก็เลยว่าสิมาให้มึงไปเป็นไกด์ให้แน่นะ
แล้วเป็นอิหยังอยู่ซื่อๆคือสิไปนานกันล่ะ
น้าหวดเราสิขายที่เล่าแต่มันติดซื่อน่ะแหน้องชายเล่าน่ะ ตอนนี้เราบวชอยู่นาน
อืมแสดงว่าเป็นเจ้าของที่ดินร่วมกัน
อืม มีคนละแปลง
คนละแปลง ไปหยังก็ขายบ่ได้
กะที่ของนางหวดมันเป็นที่ตาบอดถ้านายแหบ่เซ็นให้ที่เราเป็นทางสาธารณะให้น่ะนางหวดเราก็ขายบ่ได้
อ๋อ ลิโตน มีที่ดินเป็นของเจ้าของ เสือกเป็นที่ดินตาบอดอีก เออ อาจารย์ กูเป็นไก่ให้ก็ได้
อุ้ยคือหนาฮักแท้ ไปะข้าสันไปบักบุฟฟี่ดอมกูนาแต่หวดไปค่ะเร็ว
เออเก็บกันกัน
เร็ว
เอา น้ำห้อนเนี่ย อืมคันมีลูกค้าจังเจ้าจากสิบคนนี่ ร้านผมเจ๊งแท้ๆนี่ถือว่าเขาสนิทกันซื้อเด้อคันบ่สนิทนี่ผมไล่เจ้าออกจากร้านแล้ว
เอ้าแล้วเป็นยังวะ
อ่ะก็เจ้ามาที่ไหนก็สั่งแต่น้ำห้อนบ่สั่งกาแฟจักเทีย โอ้ย
ก็กูเนี่ยอายุเริ่มหลายขึ้นแล้ว มันต้องกินกาแฟเพื่อสุขภาพเว้ย
โอ้ย อันเรื่องเงินที่ยืมอ่ะปันใดที่ใส่
หามเอ้ยมึงยังจำได้อยู่เนาะ ก็ใจเย็นๆก่อนกูกำลังสิรวยขึ้นแล้ว
อืม อืม
ยับยับ
อ๋อนั่ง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 
ที่แท้ นะหวดกระจังไปเป็นหมู่นี่เอง ถึงว่าล่ะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ
ธรรมดาละเนาะคนคืออีน้ำนี่เงินมางานเดินเว้ย และอีกอย่างหนึ่งนะหัวเราก็บ่ยอมไปนะมึงสองต่อสองดอก
แล้วนะหวดเอาอย่าเรื่องอย่างล่ะ ผู้ชายคือกันแท้
กูซ้ายคือกันจังได แล้วมึงเคยเฮ็ดหยังกับกูไว้นะกูบ่ลืมนะเว้ย
ก็ตอนนั้นน่ะหน้าเหี่ยวบ่ออก ผมก็เลยต้อง บังคับให้น้าตรวจต่อมลูกหมาก
บ่ต้องเลย มึงคิดอหย่างในใจกับกูก็บอกมาโลด
คิดอีหยัง
โอ้ยเศร้าเศร้าเถียงกันอยู่นั่นล่ะเรื่องน้ำเดิม มาคิดมาคุยกันเรื่องสิไปนานดีกว่านี่เสียวจังใดนี่
เฮ้ยสูสิพักกันไม่นานเตี่ย
เออแล้วบ่ฮู้ว่าสิไปจังใดนี่
เฮ้ย สั้นกูไปน้ำเด้อแต่เรื่องที่ไปจังใดมาจังใดนี่บ่ต้องเป็นห่วงเอารถอยู่บ้านกูไปก็ได้เพราะว่าอยู่บ้านกูน่ะมีรถหลายคัน
เอ้าแล้วหลานมึงล่ะเสียจังใด
อ้าวไม่เห็นสิยากเลยปิดร้านก็จบแล้วเพราะว่านี่ร้านนี่พ่อก็แค่เปิดให้เขาเฮ็ดแก้เซ้งอะแม่แล้วเขาก็บ่มีโอกาสได้ไปเที่ยวน่านจักเทียก็เลยที่ใส่โอกาสเนี่ยไปเที่ยวน่านกันแล้วก็พอไปฮอดน่านแล้วนี่กูสิมีเซอร์ไพรส์
ได้จัดไป
ปาด แต่งโตมาเต็มยศเลยเนาะนะหวด
อ่ะแน่นอนอยู่แล้วแต่เห็นมึงบอกว่าต้องมีขึ้นเขาขึ้นดอยน้ำน่ะกูก็ต้องเตรียมโตมาให้พร้อมแล้วเนาะ เอาแล้วนี่บอกด้อมมันไปใส่แล้วคือยังไม่ทันได้มาอยู่
จังหวะติล่ะซ้ายแล้วเด้นี่
เอาใส่ลองโทรหามันดูเสร็จหัวมันหอดมาไปแล้ว
เอานี่โทษกันเลย
กดติล่ะ เอาเลย
บ่แม่นเขามาทวงหนี้นะหวดบ่
เฮ้ยมึงจะบ้าบ่ กูไม่เคยติดหนี้ไผนะเว้ย เฮ้ย มึงว่าเคยวะ เอ้า
ฟรีดอมมาแล้ว
โอ้
พักกันรอโดนปะครับ
บักคอนดอม กูก็นึกว่าจะผู้ใด เล่นแต่กูหัวใจตกไปอยู่ตัดตุ้มน่ะ
นะหวด คอยซื้อฟรีดอมโมเมนคอนดอมโอ้ย
แล้ว ไอ้นาโหนี่ไผวะ
เออเออลืมแนะนำตัว นี่ไอ้แง่คนของพ่อให้มาขับรถและอำนวยความสะดวกให้กับพวกเขา
คันซั่นผมว่าเฮาฟ้าวไปกันเถอะ สิได้ฮอดเมืองน่านก่อนมืด
ไปขึ้นรถ
จูบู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 ฮักเจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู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 ฮักเจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู คำฮักแบบนี้ยังบ่มีไผเอามาใส่มีแต่เจ้ากับอ้ายเอามาใส่บอกกัน เติมคำว่าจูบูต่อท้ายคำว่าฮักเท่านั้นมันเป็นคำสื่อสารที่บ่เว้ากันยังเข้าใจ คือพินแคนแดนอีสานบ้านทงโตติตรงอลันจันอลันจัน เจ้าเป็นพินอายสิขอเป็นแคนฮักกันแน่นคือปั้นข้าวเหนียวอยากให้ความฮักเฮาแตกยอดคือพักขะแยงที่อีแม่เอามาแกงใส่หน่อไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากให้ความฮักเฮามันคงคือจัง
จอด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 
เป็นบ้าอะไรไปเนี่ย จู่ๆก็ตะโกนเสียงดังเดี๋ยวรถตกถนนตายกันหมดหรอก
บ่มีอหยัง ปวดเหี่ยวซื่อๆ
โอ้ย ผมละตื่นหมดแล้วว่าแม่นไอ้เนี่ยหลับไหนที่วะ
ผมขับรถไม่มีง่วงอยู่แล้ว ความปลอดภัยของคุณด้อมอ่ะต้องมาเป็นที่หนึ่ง
ว้าว ดีที่สุดแล้วครับที่พ่อผมไว้ใจให้เจ้าดูแลผมตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่ ไปเฮาไปเงียบกันนะ
อย่าเพิ่งขี่ครับคุณด้อม
เอาห้ามข่อยให้ยังเดี๋ยวข่อยสิเหี่ยว
อย่างเดียวไม่ได้ครับ
เอา เอ้ยมาห้ามข่อยให้ยังเดี๋ยวข่อยสิเหี่ยวแล้วเนี่ยบ่ไหวแล้ว
ไม่ได้ครับ
เอาเป็นยังข่อยสิเหี่ยวบ่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย คุณด้อม
โอ้ยข่อยเหี่ยวหยอดไปเลย
ยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาซะก่อนครับเดี๋ยวของคุณด้อมมาบวมใหญ่แล้วจะทำไงล่ะครับ
อย่างโอ้ยนึกว่าเรื่องเอียงโอ้ยไปก็ไป
เบิ่งอหย่างอะ
อีหยัง กูบ่อยากเอามาหลายจะซื้อดอกเว้ย ยับเข้าไปดูน้ำหน้าสีนั่งเนี่ย
เอาแล้วคือบ่นั่งหม่องเก่าล่ะ
ครับ หน้าก็แค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนางเบิงทิวทัศน์เท่านั้นละอย่าไปอย่าไป
อู้ อิหยังของน้านี่
มึงไม่ได้แอบกูง่ายๆดอกปักแมน
รีบขึ้นมาทันทีสิครับจะได้เดินทางกันต่อ
แล้วไอ้แย่หูทางแล้วแม่นบ่ครับคันบ่ฮู้นี่ถามผมก็ได้เด้อ
เวลาขับรถอ่ะผมเปิด จี พี เอส นำทางตลอดนะครับ
โอ้ แบบนี้ก็แสดงว่า มั่นใจได้เลยว่าขับรถนี่บ่เคยหลง
เปล่า หลงตลอด
อาจารย์ ผมบอกทางให้ดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรครับคุณแมน ผมล้อเล่นเฉยๆ
มัวแต่อำกันอยู่นั่นละ ไปไปได้แล้วไอ้เนี่ย
ครับคุณด้อม
ไอ้เนี่ยเขาชิฮอดน่านจะมองนี่
ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ แต่ที่แน่ๆนะ มืด
ฮัลโหล ไอ้เยียน อันถอยฮอดน่านมื่นๆพุ่นละเด้อ เตรียมหาที่พักให้แน่ ฮะ โอ้ยของมักเลยนะนั่นโอ้ยแต่สุดยอดสุดยอดอันเจ้าเจ้าเอาอัน ส่ง จี พี เอส มาเลยเด้อพอผมไปฮอดน่านปุ๊บเขาไปโจโจ้น้ำกัน เออครับครับครับแค่นี้แหละครับแค่นี้แหละ
เอ้า บักดอม ฮู้จักคนน่านนำติ
อ๋อไอเอียน แล้วเป็นลูกน้องเก่าของพ่อ แล้วเป็นคนใต้แต่มาได้เมียอยู่น่านนี่แหละ
คนหางอหย่างซื้อเอียน ซื้อคนตายมีตั้งหลวงตั้งหลายบ่เอามาตั้ง
กูนี่แหละรถเป็นคนตั้งให้แล้วอ่ะ อัน พอเอาไปฮอดน่านน่ะมึงเห็นนางน่านแล้วปั๊บ มึงก็สิรู้เลยว่าเอียนหรือบ่เอียน
เฮ้ยบักดอม ที่มึงบอกว่าโจโจน่ะมันสิหาสาวเหนือมาให้แม่นบ่
บ่แม่น แล้วสิพาเฮาน่ะไปเที่ยวงานลำวง โอ้ยเจ้าน่ะก็สร้างคิดไปไกลเนาะ
ข้อยว่า นอนค้างในเมืองจักคืนก็ดีคือกันนะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าข้อยสิพาเที่ยวให้ทั่วเลย
โอ้
เฮ้
ยจวด
ย จวด
มากมากมาก เฮ้ยเฮ้ยละลอนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขับรถดีๆนะโอ้ย
โอ้ย
มันลืมโตที่ล่ะ
จะเฮ็ดจังซี่อีกจักเทียเด้อ
ดีใจดีใจ
ตกหูไงปังงางเลย ไอ้เอียนสวัสดีครับ
ไอ้คุณทำ
ลูกเจ้าไหนได้นี่
ขอโทษครับ คุณต้อม
เฮ้ยเฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไง
จำไม่ได้เหรอ
โอ้ โอ้ยหาแดกด่างมึงเอ้ย โอ้ย น้ำมึงมาเบิ่งบ่เนี่ย หุ่นนั่นหุ่นหุ่นนั่งหน้านั่นน่ะมันบ่แม่นเอียนธรรมดาเด้มันเอียนเพียกสัสๆ
ไปอย่าพูดมากเลยถามในงานดีว่า
โอ้ไปเฮ้ยเอ้ย
อะไรเหรออ่ะ
งานอยู่ทางพุ่น
อ๋อ
โอ้ยกูกูหมดปัญญา
จูบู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 ฮักเจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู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 ฮักเจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู ร้อยพันคำถ้ามาเขียนบรรยายคือสิล้นโปรไฟล์แชทเฮา ฮักคำเดียวแปลได้หลายคำเว้าคันสิเอามาเว้าแทนใจ